ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ รถตู้ Toyota คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ เครื่องยนต์ดีเซล สอง แอล ไม่พ่น ไม่ไอ ไม่ดัน เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น ช่วงล่างหนึบ ภาษีปี หกหก พฤศจิกายนนะครับ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ